เอาเขย่า
เปิดแล้ว
มีอยู่สี่ใบ มันยาวกระป๋องเขย่า
เปิดแล้ว
ฉลาดไม่อยู่สี่คนจะเขย่าไปถึงไหนวะ
นี่ไง
เออเอา
เปิดแล้วติดแล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้ของใครของใคร
ทีนี้เออกูไม่รู้หรอกที่เขียนหมายเลข
อันนั้นของป๊าป๊าหมายเลขหนึ่ง
นี่หนึ่งสองของป้าสองคน
อันไหนของป๊าป๊าเหรอ
ของป้าป้าอันล่างของป้าอันบน
เอาเอาไป
ของป๊าป๊าหมายเลขหนึ่ง ของแม่หมายเลขสอง
ของพอเขาหมายเลขหนึ่งสูงของพอเขา ของเออใช่มันต้องเอาไล่กัน
เออ
เอาสลับกัน
หมายเลขหนึ่ง
นี่ก็เขียนให้มันยังไงแน่
เขียนแล้วนี่แต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็รู้อยู่
ขวัญกระดาษนี้มันติดได้ขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเอากลับมาใหม่ เนี่ยกระดาษนี้มันเขียนหมายเลขหนึ่งแล้วก็ติดเป๊ะไว้เลยเนี่ย
โอ้ยมีเบียร์ป่ะนี่
มี
เนี่ย
อ๋อนั่นขวดลังเน่า เน่าอยู่ในตู้
ของของของป้าหมายเลขสาม หมายเลขสาม
ป้าดของเล่นแกเต็มเลยเนาะ
ของแม่หมายเลขสอง
ของแกเต็มไปหมดเลยเนาะจักรเต
ของหมายเลขสี่
ป้าดเด้อ ถ้วยรางวัล
พอดีแล้วใช่ไหมครบแล้วไง
ถูกไหมจัดแบบเนี้ย
ถ้าจับได้ของตัวเองก็เปลี่ยนใหม่ม้วนลงแล้วก็จับใหม่
อ่าสสำรวจบ้านเขา ว่ามีอหย่าง
ถ้วยรางวัลกีฬาเขาน่ะของพ่อลูกเขา
สำรวจ บ้านเขาว่ามีอหย่าง พ่อใหญ่กำลัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยแล้ว
เหลือแต่
แกทำอาหาร
เหลือแต่ไอ้นั่น เหลือแต่มันฝรั่งก็เสร็จก็กินได้
เออ
วาชิกูดคนนั่งเลย
เนี่ย อาหาร
น้ำนั้นก็มีนะน้ำอะไรอ่ะน้ำมัน น้ำคริสต์มาสอ่ะนะน้ำยุ่นนะ
วันไหนวันไหนก็กินไข่เนาะ มันไม่ใช่วันไข่เลยนะเนี่ย
ไม่กินอะไรเลย
ฮะ
หนูบอกยังไม่ไม่ได้กินอะไรเลย
เอาเลยวาชิกูดเลยเพราะ
วันวัน
ป้า ลองท้องไปด้วยข้าวหน้าปลาแล้ว
วันคริสต์มาสก็กินไข่
ข้าวปลาประจำที่เลยค่ะ
วันไหนก็ไข่โอ้
หนูหิวอ่ะ
ซื้อมาจากร้านไหน
อันนี้แม่พี่อ้อยทำ
อ๋อ
เขาทำ
เดี๋ยวนี้เริ่มทำขนมเก่งแล้วเจ้าค่ะ
เพราะเขาอยู่เฉยๆเนาะ
ทำไมไม่อุ่นก่อน
มันหิว ใส่ไอ้นั่นไม่ได้หรอกโรมาเนียมอ่ะ
ได้นู่น เออเดี๋ยวค่อยกินใครจะมากินขนมก่อนข้าววะ
หุงไม่
โอ้ยเดี๋ยวค่อยติดตามกันว่าอย่างไรแค่นี้ก่อนเมื่อยแล้ว สวัสดีจ้ามา
สวัสดีค่ะ
มากินอันวันคริสต์มาสบ้านแม่ยายน้อย ไอ
มาคือไง
ฮะ
ฮะ
ไม้เลย อันฉลากยกคือไง
เอ้า ก็จับเป็นแท่ง
เออเอาอย่างนั้นแหละเดี๋ยวหาถ้วยมาใส่
เขาเขาเขาแต่งตัวกันสวยแต่ คนนี้ไม่สวยแล้ววันนี้
โอ้ยสวยอะไรดูหัวคนอื่นไม่ได้อาบน้ำ
วันนี้คนนี้ไม่สวยแล้วเพราะว่า สวยมาหลายมือแล้ว
เอ็ดทัวเทีย För paket. Sen inte nu. Efter äta mat. ไม่ใช่ถามว่าทำอะไรทำที่จับฉลากไง
อืม ทำกันดีๆอย่าเด้อ
มวนเบรบรา ของขวัญให้หลายแท้ ของขวัญนั่นเขาให้น้องขวัญ
เอาคนที่นั่งมันชื่ออะไร
มันชื่อขวัญไง
เออก็สมชื่อของมันละ
เขาให้ของขวัญมันมันไม่ยอมเปิดมันเอามาเปิดบ้านป้าข้างต้นคริสต์มาส
เปิดทีเดียวไงขี้เกียจ
เปิดอันนี้ก่อนเรา อีพี่
อะอย่าง
น็อตทำเกินอีกแล้วมั้งนี่เดี๋ยวก่อนเปิดยังไงวะ กดแล้วนี่ มันต้องเข้ากันกับมึงนะ กูเปิดที่ไรมันไม่ติดนะ
เอ้ยเนาะ
ของเจ้าของนี่แหละพี่น้องแต่มันบ่ติดมันต้องให้แม่พินมากำลาบ
เอาแล้ว ทำไม อ๋อ
อันนั้นแหละอันมึงปั๊มมันล่ะ
บอกว่าทำไมว่าแกเอามาตั้งหรือไม่อย่างน้อยเอามาตั้ง
แกเอาขึ้นมาตั้ง
อ๋อ
จะเตรียมไว้ให้หลานแก
เดี๋ยวก่อนนะคะจะเปิดตัวนี้ให้เขาก่อนนะคะ
มันเฮ็ดจังไหนวะ มันกดนี่แหละแต่ว่า กูกดแล้วมันคือว่าขึ้น ทานมันกับเขาอยู่เด้ ทานยังไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่วันนั้นนะตั้งแต่วันลองนู่น
อ๋อ
มันว่าหนึ่งอะไรนี่หนึ่งเปิดสองเปิดสามปิดถ้ากดทีเดียวเปิด
เออ
กดสองเทื่อเปิด หัวกูเลย ใช่ เฮ้ยมึงเฮ็ดจึกจึกกี่สิวมันก็คือว่าติด
ก็จึกแล้ว
ถ่านก็อยู่ที่เดิมนี่แหละไม่ได้ทำอะไรมัน อารมณ์ทางเพศ เฮ็ดอะไร
เดี๋ยวนะ
ไงขวัญ
ไม่รู้
คนอะไรเนี่ยไปยุ่งของเขาชอบยุ่งของเขานัก
ก็ให้กูเบิ่งแน่เห็นว่ากูมีกระดาษ
เฮ้ย
ไปหล่นน้ำหมูกระได
Ja, det är bra det, för det är ju bara,
โอ้ ย jättesnyggt.
det är bara jag som dricker.
เออมาแล้วดูสมดิ
อ๋อ <laughs> มันละย้อย
เออ
แล้วว่าแกคนเดียวพอดี
ก็แกกินคนเดียวไงทั้งบ้านน่ะ
เออเล็ดกระทัด
เดี๋ยวพรีซีดบลเอ็นดิกะ
Ja, bra.
อืม
บรออืมมันดี
อ๋อ
สำหรับฉันคนเดียวดี
วัตตันแฮ
Mm.
อืม
กาแฟมันใส่ตรงไหน
ตรงนั้นไง
เปิดไงขวัญ
ขวัญทำให้ดูขวัญไอ้นั่นเด้อ
ไม่มีหรอกพินหาไม่จะดูที่ใส่กาแฟ
เอา มี
ไม่ใช่กาแฟมันอยู่ข้างบนมึง
เออแต่หนูไม่รู้เปิดออกมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวนกขาดหรอกดูอันนั้นเขาก่อน
เดี๋ยว แน่ไง
ไม่มันต้องมีปุ่มมึง ทำไมกูเปิดแล้วมันไม่ขึ้น
ขึ้นไหม
พอแล้วมันสิหักของเขา
แกรู้อยู่
เดี๋ยวเขาก็ตีกูแล้วเสือกของเขาก็ เขาก็จะเตะกูย้อนกูใส่ของเขาก่อนเลย
เออ
เขาเปิดยังไงสู มันน่าหักอ่ะ
ไหน ไหนอินเตอร์บพนาดัน
มันเปิดทิตาทิตามันมาสเตอึบนาโซเดรุน
เนี่ย รุ่น
แฮ่
Mm.
แฮ่
Ja.
แฮ่
อ๋อฮะ
เออ
Jaha, bara så.
อ๋อ
อ๋อ
Och så och så Becky.
อ๋อ
อ๋อ
ออกอึบนะแฮ่
Ja.
อ่า อ่า den där vatten här.
Ja. Det var den jag tänkte på, men då, okej. Det.
Ja, jag
อ๋อ
söker för öppna. Den där okej.
Mm.
เกือบไปงัดของเขาหักใช่ไหมล่ะถ้าไม่
หนูก็ลังว่าจะเปิดให้เพราะว่ามันเปิดด้านข้าง
มันจะต้องมีที่เปิดกูก็ว่าอยู่
ไม่หนูว่าจะเปิดให้อยู่ว่ามันเปิดด้านข้าง
Ja.
ฮะ มัน
Jaha, här är
โซ่ได้
Ja, ja.
เอาเอา
มีใบเสร็จไหมนี่
มี
มีมีเก็บอะ
เก็บไว้ก่อน
ถ้ามันไม่กุ้มกล้าก็ไปคืนเขา
อืม Det är bra ขวัญ har kvitto om uh, har öppna om inte funkar kan vi ta nytt
Ja.
อืม อ้าว เออ
Ja, det funkar.
เออ
Ja, det funkar men efter måste öppna den först ผัวก็เฮอกูก็
แกบอ กว่ามันลง มันมันมันต้องใช้ได้แกบอก
กูจะไปวางเลยขวัญ
เออ
ขยะทิ้งที่โลก
เออไปลองก่อนไปไปไป อืม
เสือกของเขาอีกแล้วไม่ใช่ของชัวร์แต่เสือกอีกแล้ว
เออ อยากจะลองของเขาดีนะ
ไม่ลองหรอกจะใช้เลยเอานี่ล้างไง อุ้ยหามึงอ่ะ
เขาบอกว่าเอาไว้ก่อน
กูบอกไว้ก่อนไว้ข้างหลังหรอก กูก็สิลองหมด
เขาบอกเอาไว้ก่อน
ถ้าไฟดูดกูกับมึงเด้อเก็บกูไปเลี้ยงนะเด้อสูผู้ใดก็ได้
โอ้ยที่กว้างเลยทีนี้ไม่ใหญ่น้อยบอกเสร็จกูแน่ที่กว้างขนาดนี้เดี๋ยวกูก็เอาไอ้ไอ้ไอ้นั่นขึ้นมาไม่ใหญ่น้อยว่า
ไม่ แต่อันนี้ไม่มีมาตรวัดน้ำนะมึง โถนี่น่ะ
ก็มีกับไอ้ตัวนั้นไง
มันไม่มีที่เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มี
ไม่มีมีไอ้ตัวนั้นตัวเดียว โซ
เอากาแฟใส่แล้วเหรอ
ไม่ใส่ใครกิน
ไอ้สิกินแล้วลูกเขาก็ลองมึง <laughs> ว่ามันเฮ็ดงานบ่มึง
อ๋อ
อ่า
สิกินที่กาแฟน่ะกูก็สิล้างตัวนี้เก็บตัว บ่ได้โอกาสเฮ็ดเวียกกูไปเลยมื้อนี้
แล้วเออ
ลองเปิดดูถ้ามันร้อนไหมถ้าร้อนเดี๋ยวน้ำน่ะน้ำก็ไหลลง
ก็ยังไงมันกำลัง
ถ้ามันฟุ้งกาเขาก็โอเคไง ทีนี้แหละทีนี้ที่ตรงนั้นมันก็จะเบาลงไงมันไม่ได้เกะกะใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ไม่เกะกะแล้ว
เออ
เออ
มันร้อนอยู่ดูดีควันขึ้น อันนั้นขึ้นแล้ว
เออลองดู
เอ้ยร้อนอยู่
เดี๋ยวกูสิลองกินเหล้าใส่กาแฟใหม่ซะบ่
โอ้ย
อันนั้นของชอบแกเลยแกชอบมากเลย
เออแกได้แล้วแกยิ้มป๋อเลยว่ะ
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
กระทะนางก็ชอบนะมึง
เออ
ใช้ได้ใช้ได้
แล้วก็อันนั้นแล้ว
เพราะว่านางบ่นว่ากูซื้อของใหม่มามันหนัก
แล้วก็อะไรอีกอะ กระทะได้แล้วแล้วก็อันนั้นอีกลอตโต้อีก
ลอตโต้ ไอ้พรมเช็ดเท้าเนี่ยแกยังเฉยๆอยู่หรอกแกไม่ตื่นเต้น ของเขาเนี่ยมีแนวรุ่นเด้ของเขาบ่ได้รุ่นเนาะเขาก็เลยไปเสือกของเขาแหน่จังหน่อย
อืม
เขาบ่มีแนวเห็นรุ่น
ที่นี่มองไปของแม่
อีพินมันก็ซื้อของขวัญมาให้กูรุ่นเลยค่ะ
เอา
แกะออกปุ๊บสองนาทีสองวิ อย่าว่าสองนาทีเถอะ
ไม่รู้จะซื้ออะไรก็ซื้ออันนั้นแหละเพราะว่าเห็นไปประจำ
ไอ้ขวัญมันให้เยอะเว้ย
ไปร้านนั้นประจำ ก็ที่จริงมันว่า เดี๋ยวหนูซื้อนั่นไปก็เลยว่าเออมันเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มไปอีกหน่อยนะมันน่าเกลียด
แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยตรงคนมากเลยค่ะว่ากะว่าให้ไอ้ขวัญใบนั้นจริงๆ แล้วก็ใบอีกใบหนึ่งของมึงพอดีเป๊ะ
อืม
ของทุกอย่างกับตรงคนเลยเนาะ ป้า